ไขควงแบนนะคะ งัดนะคะ หน้ากากขึ้นมา ค่อยๆงัดนะคะ
ค่อยๆแงะนะครับ ทั้ง4ด้าน5ด้านนะครับ แล้วก็ค่อยออกนะครับ แบบนี้ นิดนึง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
ขันน็อต4จุดนะครับ ขันน็อตตรงบอร์ดอีก3จุด ดึงฝาออกนะครับ ดึง body ออก
นี่นะครับ พอแกะทุกอย่างหมดน็อตนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แกะออกมาครับ แกะมาทั้งตัวนะครับ นี่นะครับ ทุกตัวแล้ว เราก็ดึงนี่ครับ จับตรงนี้นะครับ ดึงมา ดึงขึ้นเลยครับ แล้วก็พลิก แล้วก็สามารถเช็ดทำความสะอาดตรงนี้ได้นะครับ
ระวังอย่าให้โดนหลอดไฟนะคะ
อย่าให้โดนหลอดไฟนะครับ นี่นะครับ ตะแกรงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สามารถเอาไปล้างได้นะครับ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาใส่ที่เดิมครับ
ประกอบกับตามเดิมนะคะ
ประกอบกับตามเดิมนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ วางไว้อย่างนี้นะครับ ประกอบกับตามเดิม พอล้างเสร็จทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็ประกอบกับตามเดิมนะครับ ประมาณนี้ โอเค